Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เป่าลูก
เป่าเลยเอาเปิดไฟหน่อย เดี๋ยวนะทีนี้เปิดไฟเดี๋ยวจะให้อวยพร
เป่าไม่พร้อม
อ่ะ
เป่าปึ๊ดเลย
พ่ออ้อมอวยพรลูกค่ะ
เอาก่อน
เอาพ่อสีมาอวยพรลูกค่ะ
12 ขวบแล้วนะ
อ่าฮะ
ตั้งใจเรียน
พ่อก็จะถามว่าเลิกเงี่ยวได้ยัง
คำเดิมคำเดิม
12 ขวบแล้ว ตั้งใจเรียนนะ เวลาพ่อสอนไว้ว่าไง
สอนไว้ว่า
อ่ะทวนที่เวลาเป็นยังไงคนเรามี
เวลาคนเรามีเวลาเท่ากัน 24 ชั่วโมงจัดการเวลาของตัวเองให้ดีๆ แล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
ใช่ แค่นั้นแหละแค่นั้นก็ดีแล้ว
อะไร
นะ
หาย
โอเคไหม
โอเคโอเคนั่นพ่อถาม
เอามา
ขอให้มีความสุขเยอะๆนะลูกนะ ตั้งใจเรียนนะ ขอให้มีสุขภาพดีแข็งแรง ไม่ป่วยไม่ไข้ตั้งใจเรียนนะลูกรักหนูนะลูก
เอาตาเท่าอวยพร
ดี
ขอให้มีความสุข
ขอให้มีความสุข
เรียนเก่งๆขยันตั้งใจเรียน
ตาเท่า
เวลาเมาแล้วโม้อะเอาแบบเมาแล้วก็รั่ว
เดี๋ยวเล็กไปแล้วกัน
เออเอาแบบ
ได้แล้วใช่ไหม
มีแฟนยังไง
โอ้ย
คำเดิม
ขอให้มีแฟนหล่อๆเหรอ เอา
เป็นผู้ชาย
เอานานิดนานิดอ่ะอวยพร
ให้น่ารักค่ะ ขอให้สวยค่ะ ขอให้เรียนเก่งค่ะ ขอให้จบเร็วๆนะคะ
โอ้ย
อวยแล้วเมื่อกี้
เอานาเนือง
ไอใบนี้กินได้ด้วยเหรอ
อวยพร
ขอให้ตั้งใจเรียนนะไปหมอน
เออ
สุขภาพแข็งแรงตั้งใจศึกษามุ่งมั่นคิดอะไรขอให้คิดสิ่งที่ดีทุกอย่าง
โอเคแล้วใช่ไหม
กินใบไม้กันลูก
ใบหมอนคะ ทีนี้แม่จ๋าอวยพรนะลูก ขอให้หนูมีความสุขมากๆ
ใจเย็นนะมัน
โอเคไหมคะ ความสุขของหม่อนคือความสุขของแม่ โอเคนะลูก จ้า เรียนเก่งๆลูก โอเค อ่ะ ต่อไปไป
แล้ว
ต่อไปก็จะเป็นรายการกินข้าวแล้วก็คืนเพลงนะจ๊ะ
เอาพอ
คิดดีทำดีไม่เล่า
ปิด